คลิปนี้มาวาดพระพุทธเจ้ากันนะครับ เริ่มวางเส้นแกนกลาง เสร็จแล้ววางขีดฟอร์มเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แบ่งสัดส่วนให้ได้สี่ช่อง ต้องขอบอกก่อนนะครับ เป็นวิธีการของครูโย่ในการร่างคนท่านั่ง วันนี้วาดพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางสะดุ้งมาร พอวางสัดส่วนเสร็จแล้วเริ่มวางส่วนของโครงพระพักตร์หรือโครงหน้า ใครจะวาดตามก็ดูตามครูโย่ได้เลยนะครับ วิธีการวางตำแหน่งและจุดต่างๆ เวลาครูโย่ร่าง พระพุทธรูปปางต่างๆ นั้นก็มีประวัติที่มา อย่างครูโยวาดปางมารวิชัย ซึ่งเป็นปางประทับนั่งตอนมีมารประจน โดยมีพระหัตถ์ข้างหนึ่งชี้ลงข้างล่างบ่งบอกถึงการอ้างพระแม่ธรณีนี้เป็นพยาน ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ในตอนมารประจน พระพุทธเจ้าต้องเผชิญกับกองทัพพญามารที่เคลื่อนกระบวนพยุหะมาสู้รบออกอุบายล่อลวงต่างๆ ทั้งยังส่งลูกสาวพญามารมายั่วยวนให้พระองค์ไม่ให้บรรลุธรรม ประวัติคร่าวๆพอสังเขปประมาณนี้นะครับ ครูโย่วาดคร่าวๆพอที่จะรู้ลักษณะพุทธลักษณะของพระพุทธรูปและวิธีการร่างพระพุทธรูป ในปางมารวิชัยนั้นเพื่อนๆศึกษาวิธีการต่างๆ รวมถึงรายละเอียดตามความต้องการของตนเองได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วใครเดินทางอยู่ขอให้เดินทางปลอดภัยมีความสุขทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ